ตอนนั้นใส่ฟาร์มให้ พี่อยากได้ดัง
บ้านเล็ก
เอออยากได้ดังเมื่อวาน
บ้านเล็ก วีไอ พี นะ
โอเค
ใจแรง
โห
อะไรวะ
กูแตก
ตัวอะไรพี่ Demo เหรอ
หืม
อ่า อยู่กับพี่ละ
ใช่ Demo
โหกูพี่ต้องเปย์ไม้เลยว่ะ ไม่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 อย่า
ไม่มีรู
อย่า อย่าทำอย่างนี้อ้าว
เขาเห็นหนู เขาเห็นหนู
มันหลงพี่ว่ะ ไปละ
เห็นหนูนั่นแหละพี่ โอ้โฮ มัน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่พับไม้ขึ้นให้ มันกระทืบปะ
อื้อฮือ
โหกระทืบโอ้ยไม้กูจะจะยก
กระ ทืบ ๆ
อ้าว เห็นกูเฉยเลยไม่โดน
มา
ไม่โดน ไม่โดน
เอา
อยู่พี่ อยู่พี่ อยู่พี่
โอเคพี่
พี่โดนแล้วทีหนึ่งหมับ เอาตรงๆนะ พี่พี่แตกว่ะ เฮ้ย ไม่โดน ไปแล้วเพื่อน วู้ฮู้
มีฉงนนะ
โอเค
แต่ฉงนมาด้วย หน้าต่างแต่ต้นเกมเลยเหรอ
อ้าวพี่พี่ พี่ พี่มาตรงนี้หรือ
อ้าว วีวีอยู่นี่เหรอ ตามนั้นนะพี่พี่ลากใส่อะตามนั้นเลย
ใช่
มันไม่มีไม้วีวีพี่
เออ แต่เขาเขา เขาไม่เห็น เขาไม่เห็นหนู
มานี่มานี่เอามันลากมันมาดีกว่า
พี่ ใช่ก็โจกอยู่ก็วนดูอยู่ มาจริงเปล่า
เห็นเห็น ต้นไปต้นไป
มันเอาผมนะ
พี่ พี่ พี่อ้ำกลับมาตรงเมื่อกี้
วนวน
พี่พี่รู้พี่รู้เปล่า
ได้อะ
จากไม้แผ่นที่บีบี้พับ พี่วิ่งมาพี่พี่ยังไม่เจอไม้เลยวะ
สวยไม่โดน
ตามเติ้ลวะ ไม่ไม่เอาคนอื่นเลยเหรอ
เราต้องการ คิงรวยเว้ย ตัวนั้นเป็นตัวที่ดี
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว <chuckles>
เออของเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อย่างน้อยผีไม่แหลก จากที่จากที่พี่โดนตีไม่กินหนึ่งทีคือปกติสัตว์ปกติ
เอ้ยผี
ของหนูมัน
โอ้ลง วี ไอ พี เลยวะ
ผีเล่นโหดอยู่ผีเล่นโหดอยู่
มันทะลุไม้อะพี่
ผีผีเล่นโหดอยู่
ฉงนหมดแล้วแหละหรือเปล่าวะ
ช่างกลถ้าสามขีดก็สามสิบวิเอง ก็ไม่เยอะหรอก
โอ้ย
ทันยุเดี๋ยวบีบีให้บีบี
พี่เขามา
ไปแล้วนะออกแล้วนะออกแล้วนะ
ไปช่วย
ไปทางบ้านใหญ่ กลับมาวะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่มาแต่มาว่ะ
เสียงกลับ
ยังไม่กลับไป ยังไม่กลับไปยังไม่กลับไป
ไม่ไม่เห็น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 
อ่ะ
อ๋อเขา
วาง
ขึ้นก่อน
เขา
วางอ่า
วางรู เขามุด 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 เขาเขาเขามุดไม่เป็นเขามุดไม่เป็น
มุดดิ พี่ได้แกะ พี่ได้แกะมุดดิพี่จะแกะรู้อ่ะกูยืนรอเลยอ่ะ
เขามุดไม่เป็น <chuckles>
<coughs> อ่าวิ่งกลับอ่ะ
เขามุดไม่เป็น
วิ่งกลับใช่ไหม
โอ๊ย
ไหนวะ
ไม่ ๆ พี่เขา เขาวางไว้เฉย
กลับมาบ้านเล็กกลับมาบ้านเล็ก
ๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เอา แล้วอยู่
ใช่
ต้นไปต้นไป
โอเค ปั่นไป <coughs> พี่นี่งงเลย
โอ้ยโหแม่งทุบไม้ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยมีกล่องเปล่าวะ อ๋อเปิดอยู่ไม่ไรเปิดเปิดไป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 
นี่ไงพี่
เออออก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 เลยออกเลย เจอใครวะ มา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  บ้านใหญ่นะ
อุ๊ย เอาว่ะ
เอาเฮียกูปั่นแตกไปก่อนละกัน
มันเอา มันเอาพี่
<coughs>
คนหนึ่งอยู่อ่ะ ไม่รู้ว่าลืมชื่อแล้ว
เฮ้ยพี่ได้กล่องพยาบาลว่ะวีวีสวยอยู่
โอ้มันทุบทุกไม้เลยว่ะ
<coughs> เสียดายไม่มีโอกาสได้ยกเลย
ตรงนี้ไม้หมดหรือเปล่านะ ใช่
โอ้ยหืม
เห็นละตีไกลปะเนี่ย เห็นเหมือนตีไกลไม่เยอะ
ไกลไกล เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอะ มัน
ไปบอดไว้ยไปบอดไว้ย
มันบอดแล้วอะ มันบอดแล้ว
มันใส่ perk มา
ไม่เดโมโกกันมันไม่มีตาไม่เหรอมันบอกได้ไงวะถูกไหม
มัน <laughs> พี่
เดี๋ยว
พี่ พี่
ผมปั่นอยู่นะพี่ผม
ไม่เห็นอยู่นะไม่เห็นอยู่นะได้เลยได้เลย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ได้เลยอยู่กับพี่แล้วตอนเนี้ยได้เลย
ได้เลยได้เลย
อยู่กับพี่ แต่น่าจะกลับหรือเปล่าฮะใครปั่นแล้วแตก
ไม่กลับ
<coughs> กลับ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 จริงพี่กลับไปแล้ว
มาหาผมมาหาผมมาหาผม
ละเอ็ดละ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
งั้นเดี๋ยว ปั่นไหนดีอ๋อนี่ยังปั่นข้างหลังนะ
ไม่ผมไม่มีไม้เลยเหรอตรงเนี้ยกูแตกเลยละกัน
เล่นไปแล้ว
แล้วกลับไปกลับไป
ไหน หนูอยากลองส่องอีกที หนูแบบ
มาแล้วเอาเลย
มีจังหวะดีมาก
เฮ้ยมามามาเอาเลย มาดิมาดิ
<coughs> เห็นไหมพอวิ่งมาต้องต้องผ่านบ้านเล็กทุกทีอ่ะตรงนั้นไม่มีไม้
โอ๊ยโอ๊ยใครก็ได้ช่วยที
<coughs> อยู่
เออเขามี
อยู่ไม้ปะเนี่ย
ไอ้นี่แล้วบุ่ม
ไม่อยู่
เฮ้ย เขาหันหน้าเข้ามาไม่ได
เร็ว เฮ้ย้
อ้าว
ขออีกทีขออีกทีเอาไป
โอ๊ย อีกที อีกที พี่อ้ำ พี่อ้ำ อีกที พี่อ้ำ อีกที
ทีทีเดียวทีเดียว
พี่อ้ำอีกทีพี่อ้ำอีกที อีกที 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 อีกทีเออเออ
เฮ้ยขอบคุณมาก ตามใครวะ โอ้โหไม่หยุด
ตาเม็ก
ไม่หยุดไม่เลิก
เฉี่ยวก้น เฉี่ยวก้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเอา
น่าจะกลับไปเอาวีวีก่อนหรือเปล่า ยกเลยโอเค
พี่อ้ำได้ พี่อ้ำได้
ล้มแล้วหนึ่ง
หนูมี หนูมี หนูมีสิ่งที่เรียกว่า
กลับไปกลับไปกลับไป
Borrowed Time
โอ้ยนั่นเหรองั้นพี่ปั่นต่อ
ใช่แล้ว
มันมันเข้าบ้านใหญ่อ่ะ
โอ้ ตรงไม้ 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 เป้า สวยมาก
โอ้ยกลับมาเติ้ลกลับมาไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาช่วยนะ
ได้ครับ เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น
โอ้ยตาม
เขาได้
ตามใครวะ
ตามคุณมิก ตามคุณมิกอยู่ เขากลับมา
กลับไปกลับไป
มา พี่หนูไปด้วยนะ ไปไหนหนูขอไปด้วย หนูจะติดตาม ย่ำ ไปตลอด
จริงเหรอ
บ้านเล็กเล่นได้ไหมยังอยู่
หนูแยกตรงนี้แล้วกันพี่ ลาก่อน
ตามบีบีเปล่า
ไม่ตามหนู
ตามใครวะ
ตามพี่
ใช่เหรอไม่
ตามเออตามตามพี่เคเปล่า
เออว่ะตามกูจริงด้วย
คุณวี่คุณวี่บ้านเล็กได้
เฮ้ย
พี่พี่จะปั่นเครื่องนี้เสร็จไปปั่นไอ้บ้านบ้านใหญ่ต่อนะ
อ่ะโอเค เฮ้ยมันวางมาวางเออเออช่างมันวางนั่นแหละ
โอ้ พี่อ้ำมา พี่อ้ำมา
เฮ้ยเฮ้ยมามา
แบบอย่าอย่า พี่แกะก่อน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  พี่แกะก่อนแป๊บนึง
แกะด้วยหนูแกะด้วยมา
เอามาตรงไหนวะ
ช่วยด้วย
วางตรงไหนวะ
เฮ้ยมันเดินเร็วมากเลยอ่ะ
ไม่มี
วางตรงไหนไม่รู้อ่ะบีบี้มันแถวๆนี้เปล่าเมื่อกี้เห็น
ตายแน่ โอ๊ยเฉย
อ๋อวางตรงนู้นบีบี้ตรงถังน้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ย กระแทกไม้กระแทกไม้
อืม
ทุกคนทืบไม้เร็วนะ
เห็นแล้ว
โอเคครับ
เร็วมาก บอกเลยแค่นี้
มันเปิดโปรเปล่าเปิดโปรเปล่า
อ่ะเสียเดินติดเวรแล้ว
เปิดโปรเล่นแล้วมันอะ
โอ้ยโอ้ยเดินเดินเร็วมากอ่ะ บัตรลัดขึ้น
เออแกะรูก่อนนี่วะลืมโทษที
ไหนอะพี่ อืม
เอารูอยู่ไหนอะ วางแถวเนี้ย
อยู่นี่อยู่หน้าประตู
รูมันเนี่ยนะ
ช่วยด้วยประตูมันใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวนะ หนูไม่เห็นประตูบ้านใหญ่เดี๋ยวนะ
ตายแล้วนะตายแล้วนะ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่
วิ่งไปไม่ทัน
เข้าบ้านใหญ่ให้หน่อยดิ
บัตรลัดขึ้น
ฮัลโหลพี่เก้าเก้าหรือร้อยเลย
โอ้ ไม่ทัน
ฮัลโหลเก้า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 หรือร้อย
ไม่รู้อ่ะ
ร้อยเลยก็ได้ค่ะ
ร้อยเลยร้อยเลย ออกเลยออกเลย
อีกเครื่องระเบิด
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน อย่าอย่าห้าสิบอย่าห้าสิบ
อ้าวเฮีย
เขาไม่
อ้าวนึกว่าบังได้เมื่อกี้
พี่อย่าพามาผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่
ไม่ได้อะต้องพาเข้า
ยอด
ปั่นต่อนะปั่นต่อไม่ได้โอเค จะปั่นบ้านใหญ่ ไม่ได้คุณ ไม่พามาไม่ได้ไม่มีที่วน
อยู่กับเติ้ลนี่
เครื่องไหนน่ะ
พี่ปั่นบ้านใหญ่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ออกเครื่องตรงนู้น
ไปกลับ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 ไป
มาละ
อยู่บ้านใหญ่ ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่ที่เดิมปั่นอยู่ที่เดิม ไปรอเลยไปรอประตูไปรอประตูไปรอประตู
อยู่ประตูค่ะอยู่ประตู
แทงพี่เคทีนึงก่อนไม่รอดแน่
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเปิดเลยเปิดเลย
โอ้โหไม่ทันนิดเดียว
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวรอช่วยให้พี่ประตูนี้นะพี่อ้ำ
ย
โอเคโอเค
ต้องมีป่ะนั่น
ถ้าสุดได้สุดเลยสุดไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ดีปะ ไม่รู้
เอาไปใส่
คนคนเจ็บแอบแอบไว้
นะคะเดี๋ยว
เฮ้ยหลุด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  โอ้ยนิดเดียว กลับไปหาประตูนะ
ไม่ทันอ่ะที่จริงให้คนเจ็บแอบไว้ดีกว่าเว้ยอ้าวไม่กลับไปวะ
ไม่กลับเหรอ
ไม่กลับไม่กลับ
มาเหรอ ได้อยู่นะดึงได้อยู่นะ ถ้าเปิดเลยจะมีโนวันด้วย
ไม่รู้อะเดินเร็วเปล่าไม่รู้
เร็วเร็วมาก ต้นไปดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่ใจเย็น
เอาหลัง
เออเออเออ
เอาหลังพี่บัง ไปครับไปเลยไปเลย
ไปพี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วิ่งตามอยู่
โอ้โหนั่นไง
โอ้ยโนวัน โอ้กอด พี่
ไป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 ดิไป
พี่
เร็ว
ดิไปดิไปดิพี่ได้อีกเฟสหนึ่ง
เร็วเร็ว
เอ้ยไม่โดน
เอ้ยงำงำงำยิบปักเออ
โอ้โห
เอาเปิดสวยพี่ไม่มี
เออ
ไปไป
ตายยาก พี่เป็นปัดเปรี้ยวเฮ้ยทันไหมน่ะ
โอ้โห
ยอด
ลุ้นระทึกมาก
สดชื่นมาก ขีดจำกัดอำมหิตคือ perk อะไรวะ
อืมทุกทางที่สมส